สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ศูนย์บัญชาการภูมิภาคกลางของกองทัพสหรัฐหรือว่าเซนต์คอมรายงานนะครับว่ากองกำลังนักรบนิยมอิหร่านยิงจรวดจำนวนหนึ่งพุ่งเป้าไปยังฐานทัพอากาศอัลอาซาสในจังหวัดอันบาซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกของประเทศอิรักและมีทหารสหรัฐอเมริกาประจำการอยู่ที่นั่นซึ่งเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันที่ 20 มกราคม 2567 นะครับแม้ระบบป้องกันภัยทางอากาศสามารถสกัดการโจมตีของขีปนาวุธได้เป็นส่วนใหญ่แต่ยังคงมีขีปนาวุธบางส่วนสร้างความเสียหายระดับหนึ่งให้กับฐานทัพและส่งผลให้ทหารอิรักได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยหนึ่งรายขณะที่กองกำลังพลของสหรัฐเข้ารับการประเมินสุขภาพจิตหลังเกิดเหตุยังไม่มีบุคคลกลุ่มใดออกมารับสมอ้างอย่างไรก็ตามฐานทัพในอิรักและซีเรียซึ่งมีทหารสหรัฐอเมริกาประจำการอยู่ตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีบ่อยครั้งขึ้นนับตั้งแต่สงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสปะทุขึ้นในฉนวนกาซาเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 นะครับในขณะที่ฝั่งของอิหร่านเองก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับทางด้านประธานาธิบดีอิบราฮิมไรซีผู้นำอิหร่านกล่าวถึงสถานการณ์การโจมตีทางอากาศที่อาคารหลังหนึ่งในกรุงดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรียซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2567 ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันฆ่าชีวิตเจ้าหน้าที่ระดับสูง 5 นายของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านหรือว่า IRGC หนึ่งในนั้นเป็นผู้อำนวยการข่าวกรองของ IRGC ประจำซีเรียเป็นการลอบสังหารที่ขี้ขลาดโดยอิสราเอลและอิหร่านจะไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ ขณะที่ทางด้านนาเซอร์คานานีโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านประณามเหตุการณ์ดังกล่าวและยืนยันว่ารัฐบาลอิหร่านมีความชอบธรรมที่จะตอบโต้ตามวันและเวลาที่เหมาะสมในอนาคต องค์กรสังเกตการด้านสิทธิมนุษยชนซีเรียหรือว่า SOHR รายงานมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 10 รายจากเหตุการณ์โจมตีครั้งนี้ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงกลางวันส่วนสื่อท้องถิ่นของอิหร่านรายงานว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตคือทางด้านพลจัตวาซาเดกโอมิสซาเดผู้อำนวยการข่าวกรองประจำซีเรียของกองกำลังนักรบคุสซึ่งเป็นฝ่ายต่างชาติของ IRGC ด้านรัฐบาลและกองทัพอิสราเอลนั้นยังไม่มีความเห็นอย่างเป็นทางการแต่เป็นที่ทราบกันดีว่าอิสราเอลนั้นปฏิบัติการทางทหารข้ามดินแดนในซีเรียตั้งแต่สงครามในซีเรียเปิดฉากเมื่อปี 2554 นอกจากนี้การเคลื่อนไหวทางทหารของอิสราเอลเกี่ยวกับซีเรียมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นหลังสงครามในฉนวนกาซาประทุเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ซึ่งรวมถึงการโจมตีในเขตชานกรุงดามัสกัสเมื่อเดือนธันวาคมปี 2566 สังหารทางด้านพลจัตวาราซีมูซาวีหนึ่งในผู้บัญชาการอาวุโสสังกัดกองกำลังคุสของ IRGC เช่นเดียวกัน สำหรับพลจัตวามูซาวีถือเป็นทหารอาวุโสสูงสุดของ IRGC รายแรกในรอบเกือบ 4 ปีซึ่งเสียชีวิตในต่างประเทศนับตั้งแต่กองทัพสหรัฐสังหารพลโทกาเซมสุไลมานีที่กรุงแบกแดดเมืองหลวงของอิรักเมื่อปี 2563 ขณะเดียวกันหลายฝ่ายยังเชื่อมั่นว่ากองทัพอิสราเอลเป็นผู้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศระลอกใหญ่ทำลายเป้าหมายหลายแห่งตามแนวพรมแดนระหว่างอิรักกับภาคตะวันออกของซีเรียเมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาด้วยส่งผลให้นักรบกองกำลังฝ่ายนิยมอิหร่านเสียชีวิตอย่างน้อย 23 รายซึ่งมีทั้งชาวซีเรียชาวอิรักชาวอิหร่านและสมาชิกของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ